จะลองฟื้นชะ ตาจากนางฟ้า ลงดิน จะพบเห็นหัวใจไปฉันจะตามไปทำให้เธอ จากตรงนั้นเกิดจากบนฟ้า ดวงชะตาชักพาให้ลงไปกับสิ่งนั้นดุจดังความฝันล่องลอยสุดแสนไกล จากใจฉันที่อยากจะมีให้กันแต่พลันมาลายหายจางต้องเสียใจ ติดตาฉันมีวันอยู่ในหัวใจคอยเก็บ เอาไว้ ฟื้นปล่อยหัวใจ ชักพา หา เธอ จากสวรรค์ลงมาจะไปหา ตัวเธอสิ่งที่ฉันต้องเจอคงไม่ว่างเปล่า จะลองฟื้นชะตา จากนางฟ้า ลงดินจะพบเห็นหัวใจไปฉันจะตามไปทำให้เธอ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับนี่พบกับเกม Re Angel นะครับผม ซึ่งเกมนี้ครับเป็นเวอร์ชัน demo นะไม่ใช่ตัวเต็มนะครับอย่าเพิ่งหวังไปเป็นตัวเกมเต็มนะครับ เพราะว่าเกมนี้ครับตัวเกมตัวเอ้ยไม่ใช่ตัวเกมตัวเต็มนะครับกำลังจะออกนะครับในไม่ช้านี้นะฮะเห็นเขาบอกว่าจะออกในวันวาเลนไทน์เห็นข่าวลือมานะข่าวลือ ไม่ลือหรอกเพิ่งข่าวสดๆเนี่ย นะ มันเห็นเขาบอกว่าเกมจะออกในช่วงวันวาเลนไทน์ นะฮะเห็นเขาบอกอยู่ไม่รู้จะออกเปล่านะฮะ แม่ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็เข้ามาอยู่ในเกม Re Angel นะ จริงๆเกมนี้มันมีที่มานะคือเป็นของ จริงๆเป็นของ Angel Troy นะ Angel Tale เอ้ยไม่ใช่ Angel Toy Angel Tale ดิเออ Angel Tale ใช่วะหรือว่าแต่ที่รู้ๆมันเป็นของ Angel Tale นะครับ แต่นี้เป็นภาค Remake นะครับ Remake ก็มันเขียนอยู่ว่า Re Angel นะฮะก็เขียนกันตรงตัวอยู่คำว่า ตรงตัวอยู่นะว่าคำว่าเนี่ยคือ Re Angel นะฮะ ซึ่งเกมนี้นะครับก็คือเป็นเวอร์ชัน demo อะไรที่ผมบอกไปไม่ใช่ demo ดิ demo เออ demo เออ ผมเรียกจนชินปากว่า demo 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 ผมรู้จริงๆว่ามันคือ demo เออ demo แต่ผมเรียกมัน demo เออ แล้วแต่ ไม่รู้ว่านะครับเราจะมา เรียกว่ารีวิวก็ไม่ได้ด้วย เรียกว่าเราเล่นเวอร์ชัน demo ให้จบกันไปเลยดีกว่านะฮะ บทนำที่1วันศุกร์ที่1 <coughs> จุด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 ขอบอกนะครับเกมนี้เป็นของเกมคนไทยนะครับก็เกมคนไทย คนไทยสร้างนะครับสุดยอดด้วยลายเส้นนี่อย่างกับการ์ตูนญี่ปุ่นเลย แหมก็นับว่างามใช้ได้เหมือนกัน นะเหมือนเกมจีบสาวญี่ปุ่นเลยแต่ว่า เอ้ยแต่ว่าใช้ได้นะ พี่คะ พี่คะโอ้ยเกลียด เธอเรียกผมด้วยคำว่าพี่ แสดงถึงความแตกต่างของอายุที่น้อยกว่าผมของเธอ พี่คะตื่นได้แล้วค่ะ ตื่นแล้ว โอ้ยกูรู้สึกว่าเกลียดทำเสียงเงี้ยเกลียดอ่าน <laughs> รู้สึกทำแล้วมันเขินๆว่ะเฮ้ยแต่มันเสียวๆแบบ ไม่ต้องมาแปลกอะไรนะครับ ผมตอนเอ้ย ผมตอบด้วยน้ำเสียงงุ้มงิ้มงุ้มเงียบงุ้มเงียบงุ้มงิ้มหรืองุ้มเงียบวะงุ้มเงียบแบบคนเพิ่งตื่น งุ้มเงียบงุ้มเงียบไม่รู้ อากาศยังคงเย็นสบายอยู่ และผมเองก็ยังรู้สึกอยากจะใช้เวลาอีกสักพัก นอนกลิ้งเล่นไปมาแบบนี้ ขอต่ออีกสัก5 นาทีได้ไหม ผมพยายาม เจรจาด้วยน้ำเสียงงุ้มเงียบงุ้มเงียบ งวมเงียบ ได้เพิ่มอีกสัก ได้เพิ่มอีกสักงีบสองงีบก็ยังดีนะ ไม่ได้นะครับพี่ปลาส เสียงของผู้หญิงคนนั้นเรียกชื่อของผม ถ้าขืนนอนต่อไปแล้วก็เราจะไปสายกันนะคะโอ้ยเมื่อกี้แม่งเสียงเข้มไม่ใช่ ไม่นะไม่ต้องตกใจไอ้เสียงเข้มเมื่อกี้ผมพากเอง ไม่ต้องอะไรเลย ไม่ต้องบอกนะ ไม่ใช่เสียงของฟ้าเฮ้ยไม่ได้เฉลยชื่อตัวละครไม่ได้ เธอพยายามย้ำเตือนถึงเรื่องของเวลาที่สายแล้ว ปะ น่าอีกสัก5 นาทีนะ ผมพยายามต่อรองเพื่อให้ตัวเองได้นอนต่ออีกสักครั้ง อากาศยังไม่ร้อนเท่าไหร่ ดังนั้นตอนนี้ก็น่าจะยังไม่สบายมากนัก และผมน่าจะงีบต่อได้อีกสักพัก อีก5 นาที ก็ได้แล้วค่ะ เอ้ยไม่ใช่ อีก5 นาทีก็ไม่ได้แล้วค่ะ ผู้หญิงคนนั้นปฏิเสธและพยายามเขย่าตัวผม ดูท่าการเจรจาจะล้มเหลวจริงๆ พอแล้วพอแล้ว ไม่ต้องเขย่าแล้ว พี่จะตื่น เอ้ยไม่ใช่ พี่ยอมตื่นละ ก็นะครับ ก็ เนี่ยปรากฏชื่อตัวละครตัวนี้มีตัวละครตัวแรกนะครับ ก็คือมีชื่อว่าฟ้านะครับ บอกทางเพจเพื่อนผมเลยดีกว่า เพจเพื่อนผมนะคุณประเดิมชัย มาร์คไมมาร์ค คุณเอกวันหรืออามินนะฮะ แล้วก็คุณอัสมาครับ ผมมีคำถามครับว่าตัวละครที่จะปรากฏต่อไปนี้นะครับ ผมจะให้พวกคุณจำดีๆนะครับ แล้วก็ให้คุณตอบคำถามมานะครับ ที่ เพจของผมนะครับ ไปตอบที่เพจของผมนะครับ ตอบถูกนี่จะให้อะไรดีวะ <laughs> ไม่รู้ให้อะไรดี <laughs> มานะ ตอบคำถามก็สนุกสนุกนะครับ ใครอยากตอบก็มาตอบกันได้นะครับ ตอบเพื่อความบันเทิงและตอบเพื่อความสนุกนะครับ และเป็นการเตือนความจำของสำหรับแฟนพันธุ์แท้เกมจีบสาวครับ ดูสิ กว่าจะลุกขึ้นได้มาได้ อ้าวเฮียเมื่อกี้กูลืมอ่านเลย น่าหน้าถากฟ้าไม่เรียกขนาดพี่นี้พี่ก็คงยังหลับอยู่นั่นแหละ นะ ขอบใจนะฟ้าที่อุตส่าห์มาปลุก พี่ทุกเช้าแบบนี้น่ะ ค่ะ ที่จริงแล้วผมเองก็รู้สึก ว่า ตัวเองคงจะตั้งนาฬิกาปลุก และเลิกรบกวนน้องสาวตัวเองแบบนี้สักที <coughs> โอ้ยผากยากจังเว้ยเดี๋ยวนี้ ไหนๆก็ตื่นแล้ว พี่ก็รีบแต่งตัวเข้านะคะ แต่งตัวเข้า เอ้ยแหละมันอ่านกันแหละ เดี๋ยวฟ้าจะลงไปรอข้างล่างนะคะ เอ้ย ทุย ข้างล่าง ล่ะ แกล็ก ปลิก พูดจบ ฟ้าก็รีบเดินออกไปจากห้อง นอนผมแทบจะในทันที เอาละ รีบจัดการกับธุระส่วนตัวเลยดีกว่า จริงๆมันมีกด spacebar ครับข้ามฉากรัวๆครับแต่อันนี้ จะเอาให้เข้าใจถึงเนื้อเรื่องให้มากกว่านี้นะครับ เรียบร้อยพี่คะเสร็จหรือยัง เสียงของฟ้าตะโกนดังขึ้นมาจากชั้นล่าง ผม ใช้ฟันโลด้าเลยดีไหม ฟสโลด้าแม่งเลย <laughs> ถูกปะ ไม่ได้ไม่ได้เรียบร้อยแล้วจะลงไปเดี๋ยวนี้แหละผมตะโกนกลับลงไป ก่อนที่จะเดินตรงไปที่ประตูห้องและเปิดมันออก แกลก ปริก นั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> กูว่าแล้วเฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้คุณแปลกๆเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยฟ้าหลบไปจะดูอนุสาวรีย์อะไรน่ะ อ้าวเฮียเมื่อกี้เลยกดข้ามมันไม่ได้เลย ขอพี่คิดสักครู่นะผมบอกกับฟ้าก่อนที่จะเหลือไปมองนาฬิกาแล้ว <coughs> แหวนผนังตอนนี้ยังมีเวลามากเหลือพอที่จะให้ทานข้าวเช้าที่บ้านได้ แต่คงเพราะเพิ่งตื่นและผมเองก็ยังไม่รู้สึกหิวมากนัก เอาไว้เดี๋ยวไปหาอะไรทานที่มหา วิทยาลัย แต่ผมเรียกมหาลัยดีกว่าเนาะเพราะมันจะได้ง่ายเรียกง่ายๆกว่า มหาลัย จริงๆเขาเรียกมหาวิลัย มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัย <laughs> มหาวิทยาลัยแหละ เลยอยาก เลยน่าจะดีกว่า พี่ยังไม่ค่อยหิวนะ เอาไว้เดี๋ยวไปหาอะไรทานที่นั่นละกันนะ แต่ฟ้าว่าเวลาเราก็ยังมีเหลืออีกเยอะเลยถุย อีกเหลืออีกเยอะ โอ้ไม่ใช่ตัวละครมัน ไม่ใช่บทเขียนผิดนะครับแต่ว่าผมอ่านผิดและชอบอ่านเติม คือแบบผมไม่รู้เป็นอะไรนะคือแบบพออ่านแบบนี้ อย่างไอ้คำมันมีตรงนึงที่แบบว่าผมพูดไปแล้วเนี่ยมันก็ทำให้รู้สึกว่าตัวเองอ่านเกิน <laughs> อ่านเกินมาคำนึงไม่ก็อ่านเพิ่มเสริมไปตรงนึงจึงที่บทมันไม่ได้เพิ่มไม่ และเข้าบทแบบและอาหารเช้าก็เป็นมื้อสำคัญนะคะโอ้ถูกต้องครับเด็กๆทั่วไปควรรู้นะครับอาหารมื้อเช้าเราควรกินนะครับไม่กินนะมึงจะไปเรียนออกหรือ อยากรู้ผมสิไม่ได้แดกข้าวเช้าไปแดกแค่นมเฮ้ยทุยแดกขนมปังแผ่นเดียวมันจะไปพออิ่มท้องส้นตีนเลยล่ะ <laughs> กูได้เห็นภาพไปเลย ก็นั่นแหละไปถึงที่มหาวิทยาลัยแล้ว เฮ้ยมันไปถึงเหรอ ค่อยไปหาทาอ๋อ ค่อยไปหาอะ ค่อยไปหาทานที่นั่นก็ได้พี่ว่านะ หากอย่างนั้นฟ้าไม่มีปัญหาอะไรค่ะ งั้นเรารีบออกไปกันเถอะนะครับ เห็นปะเห็นปะผมชอบเติมอ่ะ ก็อันนี้เราผมเติมให้มันแบบว่าพ้องจอง งั้นเรารีบออกไปกันเถอะนะคะอันนี้มันสามารถเป็นเสริมได้เพราะว่า คำพิเศษอะไปกันเถอะ ไม่ดูสุภาพแล้วนะคะ <laughs> วิเศษคำวิเศษ คำวิเศษ คำวิเศษ ถุย มาครับเลิกเถอะเลิกเถอะพอละ ฮะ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 อะไรรูปปั้นอะไรอะ รูปอะไรอะ เยสกูคิดว่าโปเกมอนทุย ดิจิมอนโอ้โหมีตัวนี้ด้วย เห็นแล้วปุ๊บก็คิดถึงดิจิมอนเลยปิก ไม่ล็อกประตูบ้านเหรอวะ มีอะไรเหรอไม่ได้ลืมของอะไรนะคะ ของผมดูก่อนนะ หนังสือเรียนครบ เครื่องเขียนครบทุกอย่างโอเคเรียบร้อยดีไม่ได้ลืมอะไรนี่นาทางงั้นเราออกเดินทางกันเถอะค่ะ นี่จะพ้องจอม ผมกับฟ้าเดินคู่กันไปด้วยจังหวะที่ไม่เร็วมากนะ เพราะเวลายังเหลืออีกเยอะ วันนี้ผมก็เลยเดินอย่างสบายอารมณ์ พี่คะ เลิกเรียนแล้ว วันนี้มีธุระไปไหนที่ไหนหรือเปล่าคะ เอ้ย นั่นแหละ เติมไปเถอะ อ้าว ไม่น่าจะมีธุระอะไรนะ ถ้างั้น วันนี้เรากลับบ้านแล้ว ทุย วันนี้เรากลับบ้าน โอ้ยอ่านด้วยเสียงเข้มแข็ง วันนี้เรากลับบ้านด้วยกันนะคะ ได้สิ แล้วจะให้เจอกันที่ไหนดีล่ะ ตรงใต้ตึกดีไหมคะ ใต้ตึก งั้นเหรอ ตึกไหนวะ ก็ดีนะ แถวนั้น มีม้านั่งด้วย กูนี่สตันเลย หลัง ไม่นะครับ เราไม่อะไรมากครับ ก็เกมจีบสาว ก็เป็นอย่างนี้แหละ เกมจีบสาวเกมก็ต้องมีคำพูดอย่างนี้นะฮะ ไม่ต้องแปลกใจอะไรไปนะครับ งั้นหลังเลิกเรียนแล้ว ฟ้าจะไปรอที่ใต้ตึกนะคะ ผมยืนยันการนัดของฟ้า ก่อนที่จะแหงนหน้าขึ้นมองท้องฟ้า ท้องฟ้าวันนี้ค่อนข้างแจ่มใส และแดดก็ไม่แรงมากนัก หากอากาศสบายแบบนี้ทุกวันก็คงดีสินะ <coughs> ผมคิดในใจ วันนี้อากาศดีจังเลยนะ นั่นแหละคะ นั่นน่ะสิคะ โอ้ยไม่ <coughs> ไม่ต้องแปลกใจนะ อันนี้ผมไอนะ ผมจะไอมันก็จะขึ้นมา และทำให้ผมพูดต่อแบบ อย่างเมื่อกี้ นะ ไม่ต้องแปลกใจเลย ลิ้นคุณพันกันละ ลิ้นคุณพันละ โชคดีจัง ที่เจอวันอากาศดีแบบนี้ในช่วงตอนต้นหน้าฝน หน้าฝน พี่ไม่รู้เหรอคะ เดือนนี้ก็เริ่มเข้าหน้าฝนแล้วนะคะ เดี๋ยวกลางกลางเดือนเราก็ต้องเริ่มพกร่มกันแล้วนะล่ะค่ะ ร่มงั้นเหรอ ร่มมันทำไมเหรอคะ พี่ไม่แน่ใจนะว่ายังเหลือคันไหนที่ใช้ได้บ้างนะ รู้สึกเหมือน กับว่าที่บ้านเราจะไม่ค่อยได้ใช้ร่มกันเลย ฟ้าว่าเย็นนี้เราต้องกลับ มาแฉะ ฮะ กลับ ฟ้าว่า เย็นนี้เราต้องกลับมาเช็คกันหน่อยละค่ะ อ๋อ ทุยกลับมาเช็ด ทุย บทเขาเขียนถูกแล้ว เราจะไปเปลี่ยนให้มันไอ้นี่ทำไมเนี่ย โอ้ ถากเมื่อมันเสียมันอะไร วันพรุ่งนี้ ก็วันเสาร์เราจะได้ออกไปซื้อ กันเลย ที่ฟ้าเสนอมาก็เป็นความคิดที่ดีนะ ส่วนสำหรับใครนะครับที่กำลังรอดู Minecraft ทุยไม่ใช่ ใช่แล้วแหละใช่ใช่เพราะโปรเจกต์มันมี Minecraft สำหรับใครที่รอดู Minecraft นะครับ ก็เดี๋ยวรออาสมาก่อน เพราะวันนี้มันเพิ่งซื้อคอมมาใหม่นะ อาสมาเขาก็เลยไม่ว่างนะครับ เกมรัดก็เราจะขอเล่นกับอาสมาล่วงหน้าไปก่อน ส่วนคุณประเดิมชัย คุณมาร์คไมมาร์คนะครับ เราก็จะตัดออกไปก่อนสักชั่วขนาดนะครับ แต่ว่าช่วงกลางมีนาเนี่ย หลังจากวันที่โรงเรียนเนี่ย ผมสอบเสร็จนะครับ ผมก็จะขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับว่า ผมเนี่ยจะไม่อยู่หน้าคอมพิวเตอร์ไปประมาณเกือบ2เดือนถึง3เดือนครับ เพราะว่าผมต้องไปช่วยบ้านพี่สาวนะฮะ ก็คือผมต้องไปช่วยนะครับ ก็คือผมจะไม่อยู่ เอาง่ายๆคือผมจะไม่อยู่ ที่นี่ไป3ถึง2เดือนนะฮะ 2-3 เดือนประมาณนั้นแหละ ซึ่งนั่นก็คือผมจะไม่อยู่นะ ก็ไปเตรียมตัวเก็บตังค์ซื้อ Re Angel ด้วย เตรียมตัวเก็บซื้อสมาร์ทโฟน ทุย สมาร์ทโฟนเกี่ยวที่อะไร แต่ Re Angel เนี่ย ผมเตรียมตัวเก็บตังค์ซื้อเรียบร้อยแล้วครับ เพราะตอนนี้ผมต้องเตรียมที่จะซื้อมันแน่นอนครับ แม่เกมเขาออกกว่าจะออกมาทีนึงนี่ผมก็อยากเล่นนะ นี่เพิ่งตัว demo เองอ่ะ ผมรู้ไหมผมเล่นตัว demo จบไปกี่ครั้งแล้ว2รอบซะด้วยซ้ำเนี่ย เนี่ยรอบที่3แล้วเนี่ย แต่อันนี้มา cast มารีวิวให้ดูไง จะเรียกว่ารีวิวก็ไม่ได้ด้วย เรียกว่ามาเล่นต่อให้จบ demo เลยดีกว่า ส่วนสำหรับ Angel Toss Angel Toy Angel Toss ช่างมันเถอะ เดี๋ยวค่อย มันจะมีฉากหนึ่งนะครับ Angel Tie Angel Toss Angel Lee Angel ว่าละช่างเถอะ เดี๋ยวค่อยพูดถึงทีหลังนี่ เดี๋ยวค่อยพูดทีหลังแล้วกันนะAngel Tail โอ้เพิ่งนึกได้โด Angel Tail นะครับ มันจะมีฉากจบของมานาลีน ไม่บอกครับเป็นใคร แล้วก็ฉากจบของฟ้าครับ แต่ฟ้าจะไม่เหมือนฟ้านี้นะ จะเป็นฉากจบของฟ้า มันมี2ฉากจบนะ แต่คุณยังไม่รู้นะครับว่ามันมีฉากจบของกาลัญญาอยู่ด้วย แต่ว่าเป็นฉากของ Bad End หรือเปล่า หรือ Good End ดีไหม ผมก็อันนี้ไม่แน่ใจนะ เพราะว่ามัน เป็นเหมือนรู้สึกว่าตัวเอกเราจะความจำเสื่อมหมดเลยนะฮะ เป็นของ Angel Toy นะ Angel Toy ไอ้ละไอ้ทำไมมันนึกไม่ออกวะเดี๋ยวพูดชื่อมันปุ๊บแม่งก็ปั๊บปั๊บแวบไปในหัวนะ ถามว่าผมเล่นจบไปกี่รอบแล้ว Angel Toy Angel Tree Angel Toy นั่นช่างมันเถอะ ผมเล่นจบไปประมาณ5ถามผมแล้วก็จบไปประมาณ10กว่ารอบครับ ถามว่าทำไมครับ พยายามจะเอาฉาก Good End ที่มันแบบแปลกใหม่ครับ คือจบแม่งฉากเดิมนั่นแหละเลย แม่งเบื่อละ เลิกเลย นะครับ โอเค เราก็จะมาเล่นต่อนะครับ ผมเดินคุยกับฟ้ามาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงบริเวณป้ายรถประจำทาง หน้าหมู่บ้าน วันนี้ไม่ค่อยมีรถเลยนะคะ นั่นสิ หรือเพราะว่าเราออกมาเช้าเกินไป ไม่น่าใช่นะคะ แต่ว่ามันก็แปลกจริงๆนะ ถนนก็โล่ง รถสักคันก็ไม่มี หรือว่า อุบัติเหตุไงล่ะ อุบัติเหตุ หากแบบนั้นก็ต้องมีใครได้รับบาดเจ็บนะสิคะ รถก็ต้องติด เพราะว่ารอการเคลียร์พื้นที่ แล้วก็รอเจ้าหน้าที่มาเก็บหลักฐานด้วย แบบนั้นมันไม่แย่หรอคะ แย่อะไรกันล่ะ มีคนเดือดร้อนอยู่นะคะ แล้วเราสองคนก็ยังมัวยืนคุยกัน เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> แบบนี้ ฟ้าพูดเหมือนว่า ฟ้าพูดเหมือนกับว่าผมกับเธอมองอุบัติเหตุ เห็นคนเจ็บ ไหนว่าคนเจ็บ มีเมฆสักคน นี่มันยืนอยู่แค่ป้ายรถเมล์มาบอกคนเจ็บ คนเจ็บ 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 ไหนว่าคนเจ็บ คนเจ็บของก็ต้องโวยวายกันแล้วดิ นี่ต้องมีเสียงโวยวายดิ แล้วดูเฉยๆทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แหละ เดี๋ยวสิ อะไรของฟ้ากันน่ะ พี่ก็เคย ยกตัวอย่างเฉยๆว่ามันอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นก็ได้ เอ๊ยกตัวอย่างหากงั้น ไม่มีอุบัติเหตุนะสิคะ ก็แค่ยกตัวอย่าง แฮ่ ดูเหมือนฟ้าจะรู้สึกแล้วว่าผมไม่มีอุบัติเหตุ เฮ้ย ไม่ใช่ ดูเหมือนฟ้าจะรู้ตัวแล้วว่าไม่มีอุบัติเหตุ ไม่ใช่ว่าผมมีอุบัติเหตุ <laughs> ไม่ใช่ว่ามีอุบัติเหตุพูดอ่านผิด อ่านผิด <coughs> ไม่ได้อ่านผิด อ่านผิด ใช่ อ่านผิด หน้าของเธอแดงกล่ำซะจนเห็นได้ชัด ทำไมพี่ไม่บอกให้ชัดๆล่ะคะว่ามันสมมุติ ฟ้าเองนั่นแหละที่อยู่ดีๆก็คิดไปเองแบบนั้น แต่ว่าเรื่องอุบัติเหตุเนี่ย มันก็ดูเหมือนเกิดขึ้นจริงๆนะคะ มันก็เป็นไปได้อะนะ ใช่ไหมล่ะคะ ที่ปราดก็คิดแบบนั้นเหมือนกันเห็นไหม ฟ้าพยายามกลบเกลื่อนและดึงผมมาเป็นพวก ก็นะ แต่ว่าเรื่องเชื่อไม่ได้เชื่อนั่นพี่ ว่าช่างมันเถอะอะนะ ยังไงพี่ก็คิดว่าฟ้าเป็นคนดีมากเลยล่ะ เอ คิดดูสิ ถ้าเป็นคนอื่นได้ยินเรื่องอุบัติเหตุ ก็คงจะเฉยๆแล้วนึกว่าไม่ใช่ธุระของตัวเองไปแล้ว แต่นี่ฟ้ากลับรู้สึกเป็นห่วงจนออกหน้าออกตาแบบนี้ พี่ก็คิดว่าฟ้านี่เป็นคนดีมากเลยนะ จากเปลี่ยนจากละเป็นนะ มันก็ไม่ได้แปลกอะไร เพราะเปลี่ยนจากคำว่า มากนะ หรือมากละ อย่างนี้ก็ได้ มันได้เหมือนกัน มันเป็นคำอะไรว่า คำพิเศษปะวะ รู้ว่า ช่างมันเถอะ ลืม แน่ มันไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะ ฟ้าก็แค่พูดในสิ่งที่ตัวเองคิดก็เท่านั้นเอง แต่คราวหลังก็รอฟังให้ดีก่อนละกันค่ะ <coughs> โอ้ย ค่ะค่ะ ฟ้าเข้าใจแล้วล่ะค่ะ เนี่ย เสียงของรถประจำทางเข้าจอดตรงป้ายพอดี ฟ้า ค่ะ รถมาแล้ว รีบไปกันเถอะ เออ หลังจากติดอยู่บนรถอยู่นาน <laughs> ในที่สุดผมกับฟ้าก็มาถึงที่มหาวิทยาลัย โชคไม่ดีนักที่เช้านี้รถค่อนข้างติด ก็เลยทำให้ผมมาถึงที่มหาลัยสายกว่าที่คาดไว้ เหลือเวลาอีกไม่กี่สิบนาทีก็เข้าเรียนคาบแรกแล้ว ทำให้ผมต้องรีบเร่งฝีเท้า แต่ว่า ปิก ผมรู้สึกได้ถึงแรงฉุก กระชาก จากด้านหลัง พี่คะ เดี๋ยวสิคะ มีอะไร เหรอ เดี๋ยวคาบแรกพี่จะเริ่มแล้วล่ะ เลยคาบแรก พี่จะเริ่มแล้วนะ เออ แล้วข้าวเช้าล่ะคะ ข้าวเช้า เออ สงสัยต้องทน ไปกินเอาตอนพักเที่ยงละ ทำแบบนั้นไม่ดีเลยนะคะ หากเกิดเป็นโรคกระเพาะขึ้นมาจะทำยังไงกัน ฟ้าพูดด้วยความเป็นห่วงใยผม แต่ส่วนตัวแล้ว แค่อดมื้อเช้า แค่อดมื้อเช้า อะไรวะ สมอง อะไรอะ อ๋อ แค่อดข้าวเช้าหนสองหน เออ หนสองหน ผมคิดว่าไม่น่าทำให้ เป็นอะไรมากนักหรอก น่าไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอก เดี๋ยวพี่แวะซื้อขนมปังอะไรทานรองท้องไปก่อนก็ได้ แต่ว่าพี่บอกว่าไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรสิ พี่ไปแล้วนะ เดี๋ยวสิคะ เอาไว้เลิกเรียนแล้วค่อยคุยกันอีกทีละกัน ผมไม่รอฟังคำตอบจากฟ้า แล้วรีบวิ่งไปโอ้ยเขาพูดในใจ และรีบวิ่งไป อาคารเรียน <coughs> ผมวิ่งไปตามระเบียงที่ปลอดภัยผู้คน และแอบหวังไว้ในใจลึกๆว่าอาจารย์ยังไม่มา ขณะที่ผมวิ่งอยู่นั้น อ้าวแล้วครับ ตัวละครปริศนานะครับ เราจะมาขอ save ไปตรงนี้นะครับ save นี่ไง save ตรงนี้นะ อันนี้ไม่ใช่กลัวว่า bad end หรืออะไรนะ อันนี้ผมจะเลิกละอ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกัน part หน้าดีกว่า นะฮะ อันนี้นะครับก็ขอ ขอบคุณนะครับผู้ชมที่รับติดตามนะครับ ก็ขอไปฝากกันกด ไลค์กด Subscribe ที่คลิป DR คำว่าด็อกเตอร์เนี่ยคำย่อก็คือตัว D กับตัว R นะครับ ตัว D กับตัว R แล้วก็ เติมจุดนะฮะ ด็อกเตอร์ V ด็อกเตอร์ V ด็อกเตอร์ V นั่นแหละ เว้นวรรคแล้วก็ตามด้วย cat นะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะดูนะครับ ก็ อยากจะติดตามคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ก็ กรุณากด Subscriber นะครับ กดไลค์นะครับ แล้วก็แชร์ด้วยนะครับผม เพื่อที่จะ ทำให้คลิปของผมเนี่ยเติบโตไปได้กว่านี้อีกหน่อยนะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ แต่สวัสดีครับก็ ขอบคุณมากนะครับ นะฮะ วันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน โชคดีล่ะ